ถ้าทำได้อย่างนี้เรียกเป็นบุญ หรือเรามาตั้งไว้ เห็นว่าวัดวาอาราม กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ จัดทำสิ่งจำเป็นไว้ ให้อนุชนคนรุ่นหลัง หรือแม้แต่รุ่นปัจจุบัน เนี่ยตรงนี้ซื้อที่ดิน เพิ่มเข้าไป เราจำเป็นต้องใช้ศาลา ที่เรียกว่าปัญญานันทานุสรณ์ ก็คือศาลาที่จัดประมวลองค์ความรู้ของหลวงพ่อปัญญา ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือ ทำวัดเผื่อคนเป็นบ้างเลย ตอนนี้วัดนี่มีไว้เผื่อคนตายทั้งสิ้นนะ ไปเถอะวัดไหนเผื่อคนเป็นไม่มีเผื่อเด็กไม่มี วัดของเด็กไม่มีนะท่านวันนี้ เด็กก็เลยถูกดึงไปอยู่ตามที่ต่างๆท่านไปเถอะทั่วประเทศไทย มีเด็กเข้าไปในวัดเพื่อจะได้รับประโยชน์จากความเป็นศาสนาของเขาเนี่ย ฉันเชื่อว่าน้อยจนเกือบพูดว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย พอผู้ใหญ่เข้ามาวัด ก็มาเรื่องสั่นกระบอกเซียมซีเรื่องการดูหมอสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกเรื่องทำเสน่ห์ยาแฝด นี่หรือศาสนามีไว้เพียงเท่านี้หรือ การเกิดหลวงพ่อปัญญา ที่ท่านมาเปิดดวงตาให้เรา ว่าศาสนาคือการเพิ่มสติปัญญาให้ชีวิต ถ้าเรามัวแต่พึ่ง สิ่งเหลวไหลอยู่เนี่ยชีวิตจะได้ตรงไหน ท่านจึงบอกพึ่งตัวเองอ่ะ พึ่งตัวเองพึ่งอะไรพึ่งธรรมะ ธรรมะอะไรที่พึ่งได้ คิดดีเป็นสิ พูดดีเป็นทำดีเป็นคบคนดีเป็นไปสู่สถานที่ดีเป็นธรรมะเพียงห้าข้อเท่านี้แหละ ลองเอาไปฝึกไปให้พึ่งตัวเองให้ได้เถอะ หรือต้องการจะบอกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคน รักษาหน้ารักษาตา เสริมเติมให้ชีวิตนี้คงจะอยู่ความงามตลอดกาล ท่านก็ไม่ได้โต้แย้ง แต่ท่านบอกเราว่ามีสามหน้านะ หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ หน้านอกนี่แต่งให้พองาม หน้าในนี่แต่งให้ดีๆหน้าที่นี่แต่งให้มากๆนั่นคือ สิ่งที่ต้องน่าจะเอามา ไว้เป็นประโยชน์แก่อนุชนคนรุ่นหลัง ดังนั้นที่ว่างอยู่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์การเรียนรู้ของคนเป็น ส่วนคนฟากถนนด้านนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้แก่คนตาย ชาวพุทธเราน่าใจหายนะท่าน ไปดูพี่น้องชาวคริสต์เขาเริ่มต้นให้คนเข้าศาสนาตั้งแต่อนุบาลโน้น เขาดูแลจนเกิดโรงเรียน แล้วเราทั้งหลายที่เป็นผู้นั่งอยู่ตรงนี้ฉันเชื่อว่า ผ่านโรงเรียนคริสต์ไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว มาถึงพุทธศาสนาตรงไหนอะท่าน เพื่อเด็กเพื่อเยาวชนคนเป็น เอาถ้าโรงเรียนตั้งในวัดเขาก็จัดการหาวิธีเอาออกจากวัดเสียได้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ลูกหลานเราก็เลยไม่เป็นผู้เป็นคน อามาได้เห็นการไปประเมิน ผู้ประเมินจะพูดเสียงเดียว ว่าประเมินที่ไหนและสบายเท่ากับโรงเรียนคริสต์ไม่มี ส่วนเราล่ะทีเนี้ย ไม่มีโรงเรียนก็ไม่มีแล้วอะไรไม่มีแล้ว แล้วเราก็มีครั้งเดียวอะ ไปวัดไม่ต้องไปมากหรอกไปตอนที่คนอื่นหามไปก็พอแล้ว สวดก็ไม่ต้องสวด เพราะถึงวันหนึ่งนิมนต์พระสี่รูปเป็นสวดสี่จบไม่ต้องห่วง ชีวิตชาวพุทธเราได้เพียงแค่เท่านี้ อามาเลยขอถือโอกาสว่า วันที่หลวงพ่อจากไปแล้วก็จะพระราชทานเพลิงในปีหกสิบเนี่ย ทำวัดและทำตรงนั้นให้เป็น ของคนเป็นบ้าง ของคนตายทำไหมก็ทำ ซื้อที่ตรงนี้ เพราะว่าศาลาที่จัดวางไว้ก่อนในสามหลังงานศพเนี่ย มันเพ่นพ่านไปอยู่รอบรอบโบสถ์แล้วอะ ถ้าใครที่พอรู้เดียงสากันเนี่ย ทำไมเอาโบสถ์วางตรงกลางด้านขวาก็ศพด้านหลังก็ศาลาศพด้านซ้ายศาลาศพ แล้วมาเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าไม่จัดการให้ดีรอบโบสถ์จะเป็นศาลาศพ เพราะเมื่อไม่มีที่เขาก็เลยจัดการเออทำตรงนี้หน่อยเถอะทำตรงนี้หน่อย ไอ้คนที่ดึงให้ทำแบบนี้คนยอมรับนะ อามาคิดว่าไม่ใช่ต้องจัดโซนนะ ต่อไปนี้ถ้าเมื่องานศพมาเนี่ยไม่ต้องถามแล้วศาลาอยู่ตรงไหน เข้ามาปั๊บ อยู่ ด้านนี้ทั้งหมดเลยเต็มหมดซื้อที่ข้างหลังก็ไปอีก แล้วข้างหลังนี่ซื้อแล้วเนี่ย ยอมรับเรื่องสถาปัตย์ในปัจจุบันเขาเก่งจริงๆแทนที่เราใช้ที่ราบไปทั้งหมดไม่ใช่ เขาทำสี่ชั้น แต่สี่ชั้นไปจะหนึ่งสองสามสี่ มองไปเหมือนชั้นเดียว แล้วก็รับลูกกันไปเรื่อยๆทำจนเด็กที่มาดูวันนั้นนักเรียนมา มาถามว่าศาลาหลังนี้ ถ้าเธอตั้งชื่อให้ชื่อว่าอะไร แล้วรู้ไหมว่าเป็นศาลาอะไร พอบอกว่าเป็นศาลาสวดศพ ท่านเชื่อไหมเด็กไม่น้อยเลยขออาสา ว่าจองไว้ก่อนได้ไหม ถ้าเมื่อไรตายขอใช้ศาลาหลังนี้แหละ เด็กเขามีวิสัยทัศน์เชิง ให้เห็นความ ลงตัวพอดีอย่างเป็นได้เลย ดังนั้นตรงนี้ก็จะสร้าง ศาลาสวดพระอภิธรรม หนึ่งหลังสี่ชั้น แล้วยังแบ่งในสี่ชั้นนะเขาทำได้ถึงสิบสองห้อง ดังนั้นศาลาหลังเดียวสามารถสวดบำเพ็ญกุศลศพได้สิบสองศพ ฉันรู้สึกโล่งเลย โล่งอะไรเดี๋ยวนี้เขามาขอศาลาตั้งศพ จะมีคำพูดออกว่า ไม่มีศาลาให้ ท่านลองนึกดูว่าน้ำตานองหน้ามาหวังพึ่งวัด วัดให้คำปฏิเสธในง่าย แต่เขา รู้สึกว่าแม่เขาตายเพียงแค่ศาลาวางศพยังไม่มี ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่รับบริการคนประชาชนในเขตนี้คิดว่าคงพอ เราทั้งหลายจึงควรคิดแล้ว ว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์ เป็นบุญเป็นกุศลต่อได้นี่ทำเถอะ นี่คือเรื่องบุญ พอเรื่องกุศล ถามว่าเราทั้งหลาย นับถือพระพุทธศาสนาด้วยกัน เอาเพียงเรื่องเดียวพอ เพียงเรื่องว่าพระยืนเทศน์นิยมข้างหลังไม่คุยได้นี่ก็บุญแล้วอ่ะ ตอนนี้ข้างหลังนี่คุยกันจังเลยอ่ะ ลองฟังพระดูสักหน่อยก็ดีไหมอ่ะ เรื่องคุยเดี๋ยวขอเวลาหลังจากนี้ ท่านคุยเท่าไหร่เนี่ยทางวัดไม่ว่าอะไรหรอก แต่ตอนนี้เวลาไม่มากหรอก ท่านไม่ฟังไม่เป็นไรแต่คนที่ฟังมีอย่าคุยแทรกมา บาป งั้นคำว่ากุศลเนี่ยรู้กาลเทศะนะ เวลานี้พระแสดงธรรมเรานั่งฟัง อย่าคิดว่าศาสนายืนไปเป็นพันปีและแค่วันนี้ยังไม่มีใคร รู้ตัวเองว่าเราถ้าคุยแข่งกับพระนี่แหละศาสนาเสื่อม อย่าไปหวังเสื่อมอีกร้อยปี วันนี้ในศาลาที่ท่านนั่งคุยนั่นแหละศาสนาเสื่อมที่สุดแล้ว ขอให้ทุกท่านจงได้ เงียบหน่อย แม้เสียงของท่านจะมีความจำเป็นแต่ตอนนี้ให้พระคุยก่อน น้ำไม่ต้องเอามาน้ำไม่ต้องเอามาไปเก็บ เวลานี้เวลาฟังเทศน์แล้วหยุดเก็บก่อน อยู่นิ่งๆฟังพระพูดอะไรประมาณเรานี่ตอนนี้เหลือสิบนาทีเองอะ หิวอะไรกันนักหนาค่อยหากันก็ได้ ดังนั้นศาสนาเสื่อมไม่เสื่อมหลังจากเราหรอก วันนี้พระเทศอยู่แล้วท่านคุยนั่นแหละศาสนาเสื่อมแล้ว ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องมีกุศล กุศลแปลว่าผู้รู้จักกาลเทศะ กุศลประการที่สอง เรานับถือพุทธศาสนามาจนถึงวันนี้ เราได้รู้ความจริงอยู่ ว่าที่สุดแม้แต่เป็นนายแพทย์ ก็ไม่สามารถจะพ้นจากความตายได้ ถ้าพูดสรุปกันไม่เกรงใจวันนี้ว่า หมอ พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล เครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลทั่วโลก ยารักษาโรคทุกชนิด ไม่ใช่มีไว้รักษาความตาย มีไว้รักษาโรคเท่านั้น เรียนกันไปเถอะ รู้กันไปเถอะ สร้างกันไปเถอะโรงพยาบาลกี่ร้อยชั้น เครื่องมือแพทย์ที่ผลิตกันมากี่ชนิด ก็เป็นเพียงแค่เรารับของต่างชาติ มาเป็นเหมือนกับบุรุษไปรษณีย์ ก็คือรับมาแล้วใช้รับแล้วมาใช้ไม่มีอื่นนะ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งวัด ค่าย ใช้ยิงหน้าผากวันก่อนฉันไปตกใจทำไมยิงฉันทำไม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหมดแต่ว่าเปลี่ยนนั้นไม่เคยที่จะคิดว่ามันจะทำให้คนหายป่วยได้หายหายความตายได้ ให้จำไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าความตายไม่สามารถ ที่จะรักษาด้วยเครื่องมือด้วยความรู้ด้วยความสามารถของแพทย์ หมอแพทย์เขาเก่งเรื่องรักษาโรค เก่งจริงๆเยี่ยมจริงๆเขาสามารถที่เรานอนไม่ต้องเจ็บปวด แล้วเขาก็ผ่า ผ่าผ่า เป็นเวลาได้เท่าที่ชั่วโมงเขาให้เป็นนะ อามานี่ผ่าสามครั้งครั้งแรกสิบสองชั่วโมงครั้งที่สามหกชั่วโมงครั้งที่สี่สิบแปดชั่วโมง ผ่าจนหมอเองเป็นลม หมดทางไป แต่ยังไม่เสร็จเราก็นอนไม่รู้ว่า นี่เก่งจริงๆยอดจริงๆของหมอ แต่ใครอย่าหลงทางว่าหมอต้องรักษาไม่ให้ตาย อย่าหลงทาง ให้หมอมีหน้าที่รักษาโรค งั้นที่เราต้องมีกุศลเนี่ยท่าน ก็หมายความว่า เราต้องรู้ว่ากุศลพาเราถึงความไม่ตาย ใครคิดบ้างล่ะ ดังนั้นอะไรล่ะที่ทำให้เราไม่ตาย พระพุทธศาสนานี่คือเครื่องมือไม่ให้คนตาย ตายของศาสนากับตายของ เกณฑ์ทางสังคม บางส่วนเหมือนกัน เช่นตายสิ้นลม ถูกตามหลักกฎหมายถูกตามหลักการแพทย์และก็ถูกตามหลักศาสนา แต่พอตายระดับศาสนา กฎหมายไปไม่ถึงแล้ว แพทย์ไปไม่ถึงแล้ว สังคมไปไม่ถึง นั้นตายตามหลักศาสนาพระองค์ถือว่า ทุกเมื่อไรตายเมื่อนั้น ตกลงที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ใครทุกเนี่ย คนนั้นตายนะเนี่ย นั้นทุกเมื่อไรตายเมื่อนั้น นั้นท่านไม่ทุกเมื่อไรท่านจึงไม่ตายที่เรียกว่าชีวิตอมตะ พระพุทธเจ้าพบความไม่ตายเมื่ออายุสามสิบห้าปี หลังจากนั้นกระทบกระทั่งกระทบกระเทือน ทุกเรื่องเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป เสียงการด่ามากกว่าเราที่กระทบอยู่ปัจจุบัน การดักทำร้าย เอาช้างไปเพื่อจะชนพระองค์ให้ตาย นายขมังธนูเหนี่ยวธนูแล้วยิงให้ตาย เทวทัตกลิ้งหินลงไป พระองค์ไม่ทุกข์ หมอโกมารภัจเอายามาโปะให้ นอนหลับลืมลืมเอาออกตกใจเช้าขึ้นมาพระองค์ นอนหลับไหมเมื่อคืน เพราะยานี้มันแรง พระองค์ว่าความร้อนเราหมดไปแล้ว ร้อนอะไร ราคะคิหมดไปแล้วโทสัคคิหมดไปแล้วโมหคิหมดไปแล้ว นั้นฤทธิ์ของยามันเรื่องยาแต่ไฟของพระองค์ดับแล้ว ตกลงว่าชีวิตของพระเจ้าตั้งแต่อายุสามสิบห้าไปจนถึงแปดสิบปีพระองค์อยู่กับอมตะชีวิต ไม่ใช่ว่าไม่ตายคือยังต้องอยู่ยิ่งกว่าไดโนเสาร์ไม่ใช่ อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเราไม่ทุกข์นั้นเราเรียกยอดกุศล นั้นขอให้ทุกคนมาวันนี้จงได้พบสิ่งสูงสุดในศาสนา กลับไปอย่าเอาความตายไปอยู่ที่บ้าน จงอยู่อย่างผู้มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาไม่ทุกข์เมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่ตาย ส่วนใครมีโรคไปหาหมอนะ อย่าเก่งแล้วก็อย่าพลิกแพลงอีก ที่ว่าพอมีโรคแล้วนี่ฉันต้องมาฝึกสมาธิเพื่อดับโรคอย่างเงี้ยคนนั้นตายเร็วขึ้นอ่ะ ศาสนาไม่ใช่ไปแก้โรคมะเร็ง ศาสนาไม่ใช่ไปแก้โรคเบาหวาน โรคเป็นเรื่องหมอแต่ความทุกข์เป็นเรื่องพระเจ้า เราแบ่งหน้าที่ให้ถูกปฏิบัติตัวให้ถูกเถอะแล้วสมกับที่ได้มีศาสนาเป็นของเราเรียกว่าคนชาวพุทธต้องฉลาดพอที่มีกุศลสมบูรณ์ สุดท้ายที่มาอยากจะ เติมส่วนที่ควรคิดไว้ในช่วงสุดท้าย เราเป็นสังคมที่มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวต้นแบบให้เรา ไม่อยากจะฝากเรื่องคำว่า น้ำพระทัยที่พระองค์มีต่อ สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ ทำไมพระองค์ไป รักษาพระองค์ที่ศิริราช สมเด็จพ่ออยู่ตรงนั้น แม้สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยยังรู้ว่าพระองค์อยู่ใกล้ชิดพ่อได้ เรากี่คน พ่อยังมีชีวิตอยู่นี่ยังมีใจคิดจะไปนั่งคุยกับพ่อ อ้าวสมเด็จย่าทรงประชวร เสด็จไปเยี่ยมทุกวัน แล้วเวลาเสด็จไปเพื่อเยี่ยมสมเด็จย่าไม่เหมือนกับไปงานราชการ บางวันไปเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงไหลไปเรื่อย ไม่เคยซ้ำเวลาถ้าไปเยี่ยมสมเด็จย่า ไม่ทราบพระองค์คิดอย่างไรแต่ในหัวใจก็มาที่ติดตามอยู่ พระองค์มีน้ำพระทัยที่ เลิศจริงๆพูดกันแบบทั่วๆไปว่าบอกพี่น้องประชาชนว่า ฉันขอรบกวนเวลาคนในช่วงนี้สักครั้งนะ เพื่อแม่ฉัน เอาไปดึกๆไปรบกวนคนกลุ่มนี้สักครั้งนะ เวียนไปเรื่อยท่าน จนที่สุดสมเด็จย่าสิ้นพระชนม์ ร้อยกว่าวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยขาดแม้แต่คืนเดียวทำได้อย่างไรท่าน ใครเก่งอย่างไรก็ไม่ทราบแต่แต่ลองไปทบทวนดูตัวเองเถอะ ว่าเคยดูแม่เคยดูพ่อเคยดู งานของแม่อย่างเอาใจใส่ร้อยกว่าวันนะ ถ้าหกเจ็ดวันฉันไม่ว่าหรอก ร้อยกว่าวันภาระใดมีอยู่ก็จริงนะแต่ ต้องไปนั่งอยู่ในงาน ใครให้อะไร พระองค์ไม่เคยปฏิเสธเลย รับของเขาทั้งหมดจะมาเป็นผักเป็นปลาเป็นดอกไม้เป็นเงินเป็นทองรับหมดเลย ถือว่าเป็นทานบารมี ที่เติมให้แก่คุณแม่ในโอกาสสุดท้าย ในที่สุด พอถวายพระเพลิงเสร็จแล้ว เงินทองที่ได้รับมาทั้งหมด อยู่ในระบบบัญชีเรียบร้อย แล้วก็ทำอะไร ท่านออกไปหน้าวัดเนี่ย ถ้าตรงไปเนี่ยมองตรงเนี่ยไปเห็นโรงเรียนศรีสังวาส โรงเรียนที่สมเด็จสร้างให้แก่คนพิการ แล้วก็เก่าแก่คร่ำคร่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำปัจจัยเงินทองส่วนนั้นแหละมาสร้างบูชาให้แม่อยู่ต่อไป บ้านสมเด็จย่าอยู่ข้างวัดอันวัดอนงคาราม ซอยข้างวัดอ่ะ ก่อนก็อยู่ไปตามปกติพอ ถวายพระเพลิงเสร็จ ก็นำปัจจัยนั้นไปบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างปอดให้พี่น้องชาวฝั่งธน แล้วก็ติดตามไปดู มาคิดว่าคงมีทะเบียน ว่าสมเด็จย่าเคยไปทำอะไรที่ไหนที่ไหนที่ไหน อะไรทำเสร็จแล้วอะไรยังไปทำไม่เสร็จ วัดวารามหลายที่ ที่ ฝัง วางศิลาฤกษ์แล้วยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตยังไม่ได้ยกช่อฟ้า จัดการไปดำเนินการทั้งหมดด้วยทุนทรัพย์นั้น ท่านทั้งหลาย นี่คือการทำให้พ่อแม่อยู่ต่อไปไม่ตาย แต่บางคนทำไม่เป็น ได้เงินได้ทองมานี่ทำไม่เป็น ไม่ต้องดูอื่นไกลแล้วฉันว่าเนี่ยคนทำเป็นคือคนหนึ่งคือ พลตรีสนั่นขจรประศาสน์ นี่ถ้าหลังนี้ไม่มีพลตรีสนั่นเกิดในแผ่นดิน เราทำยังไงกันเนี่ย ฉันเชื่อว่าคงจะได้ศาลาเล็กๆเท่านั้น ในสุดก็เที่ยวทำแบบชาวพุทธร้ายเกียรติไร้ค่า ท่านทำหลังนี้ไว้ให้กับเราชาวพุทธ เราชาวพุทธก็มาผ่านหลังนี้ทั้งนั้นเลย อันก็ฝากว่าใคร ที่เห็นว่าท่านพอมีฐานะมีเงินมีทอง เอามาทำบุญให้คนที่นอนสิ้นชีวิต ได้อาศัยบารมีของท่าน อาคารหลังนั้นสี่ชั้นเขาจองไปแล้วหนึ่งชั้น ยังเหลือสามชั้นท่าน ฉันเชื่อว่าผู้มีฐานะ มีสัมมาทิฏฐิ คิดเห็นบุญเป็นบุญคิดเห็นความดีเป็นความดี มาช่วยวัดได้ มาเป็นพระที่ตั้งใจทำงานแต่ว่าถามว่าเงินมีไหม อามาไม่ใช่พระหาเงิน แต่หาความดีให้เพื่อนมนุษย์ ก็ขอให้งานนี้จงเป็นงานที่เป็นบุญแก่นายแพทย์สราวุธ สุวรรณทัพพะขอให้ท่านได้รับรู้ว่า ญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลให้แก่ท่านอย่างสมบูรณ์แบบทุกประการ ไม่มีบาปไม่มีอกุศลเจือปนเลยแม้แต่นิด ชีวิตของท่านมาถึงจุดนี้เราทั้งหลายวันนี้ส่งท่านนี่ส่งขึ้นสูงนะ ไม่มีจิตของเราแม้แต่ดวงเดียวที่ให้ท่านลงต่ำนั้นขอให้ท่านขึ้นไปที่สูงตามเจตนาของพวกเราคือ ไม่ทุกข์ในสัมปรายภพตลอดไปแล้วขอให้เราทุกคน จงได้มีปิติสุขในการได้ร่วมทำสิ่งที่ควรทำนำตนเองพ้นจากความมืดบอดจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ